มาเริ่มต้นกันลองไล่เลียงแบบคร่าวๆกันไปก่อนเหมือนสรุปให้คุณได้ฟังกันนะครับ ฉาก เดี๋ยวนะ เราไปดูเรื่องราวของฉากการสร้างฉากพันธมิตรที่หลายคนบอกนะมันเป็นการสร้างฉากพันธมิตรช็อกมิ้นก็สร้างความสะเทือนเลื่อนลั่นสร้างคำถามเกิดขึ้นมากมาย หลังจากที่เพื่อไทยได้รับไม้ต่อจากก้าวไกลในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเชิญพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติพัฒนากล้าพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐพรรคชาติพัฒนา นะครับ หารือร่วมเสียงจัดเพื่อที่จะตัดตั้งรัฐบาล ชลน่านบอกขณะนี้คือการส่งเทียบเชิญมาช่วยกันหาทางออกให้ประเทศ ยังไม่ได้เชิญร่วมรัฐบาลปัดจัดฉากบอกเลิกแยกทางก้าวไกล ในขณะที่ชัดเจนว่าพรรคร่วมขั้วเก่าประสานเสียงทางเดียวกันไม่ร่วมงานก้าวไกลไม่เอาแก้มหนึ่งหนึ่งสอง อนุทินย้ำชัดเงื่อนไขไม่เอาก้าวไกล ต่างกันมากทั้งวิธีทำงานและวิธีคิด เสียงแข็งถ้าไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็ไม่โหวตให้ สุวัฒน์พร้อมร่วมแต่ห้ามแตะมหนึ่งหนึ่งสอง พีรพันธ์ชัดเจนอุดมการณ์ก้าวไกลต่างกันมากไปกันไม่ได้ ก้าวไกลเชงเหตุผลแกนนำตีจากไม่เอาพรรคก้าวไกลมหนึ่งหนึ่งสองแค่ข้ออ้าง สุพิสารแฉเงื่อนไขของจริงคือใครบางคนอยากกลับบ้าน วิโรจน์ทวิตรัวๆไม่ออกสู้กับคนหน้าด้านต้องหน้าด้านกว่า พิธาลั่นไม่มีวันยอมแพ้โวยเรือรั่วต้องช่วยกันอุด ไม่ยอมถูกถีบตกเรือ กระตุกแปดพรรคร่วมรักษาสัจจะยุติเผด็จการสืบทอดอำนาจ สมบัติบุญงามอนงค์บก.ลายจุด นัดม็อบพร้อมปลุกมวลชนทวงคืนอธิปไตยที่แยกอโศก พรรคเพื่อไทยเร่งเจรจาขอเสียงสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลและโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โดยล็อตแรกหารือกับพรรคภูมิใจไทย พรรคชาติพัฒนากล้าพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาและในเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ได้ร่วมเจรจาขอเสียงสนับสนุนจากพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคพลังประชารัฐ โดยทุกพรรคระบุเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่สามารถร่วมงานกับพรรคก้าวไกลได้ และมีเงื่อนไขห้ามแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในขณะเดียวกันนะครับคุณรักครับที่แยกอโศกม็อบแยกอโศกซัด ต่อไปก็ให้พระโคช่วยเลือกนายกฝากก้าวไกลอย่าถอยมหนึ่งหนึ่งสอง ม็อบ ยี่สิบสาม กรกฎาคมมวลชนรวมตัวเพิ่มแยกอโศก สมยศซัดต่อไปก็ให้พระโคช่วยเลือกนายก ฝากก้าวไกลอย่าถอยมหนึ่งหนึ่งสอง ทัดพงษ์หวังแปดพรรคร่วมไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง ฝากถึงสวถ้าไม่โหวตก็ออกไป เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้า นาทีวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด เชิญชวนมวลชนลงถนนก่อนเริ่มการปราศัยที่แยกอโศก ท่ามกลางฝนที่ยังตกแต่ไม่หนักเท่าเวลาก่อนหน้า ภายใต้กิจกรรมพร้อม ว่าสมาชิกวุฒิสภา คือลูกติดของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สวคือผลไม้พิษ ประชาชนไปเลือกตั้งเพื่อที่จะได้รัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรีใหม่ตามระบอบประชาธิปไตย การโหวตไม่เห็นชอบของสวขัดหลักการประชาธิปไตย มีสิทธิ์เพียงโหวตเห็นชอบเพราะผ่านการเห็นชอบของประชาชนมาแล้วสวกำเริบเสิร์ฟสารไม่ได้ยึดโยงประชาชน แล้วยังมาขัดขวางมติประชาชน ทั้งที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามวลชนที่มาลง บนถนนบริเวณแยกอโศกทำให้ต้องปิดไปครึ่งหนึ่งโดยปริยาย จากนั้นนายสมยศพฤกษาเกษมสุขกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย ขึ้นปราศัยเป็นคนต่อไป ติติงที่หลังเลือกตั้งผ่านไปกว่าสองเดือนแต่ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พร้อมตำหนิไปถึงขบวนการขัดขวาง งบประมาณ หกพัน ล้านบาท ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งแต่ยังไม่ได้รัฐบาลของประชาชน รวมไปถึงสวและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางส่วน ที่ลงมติ ข้อบังคับไม่สามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำได้ เป็นการขัดรัฐธรรมนูญ ก่อนจะประชดว่าต่อไปก็ให้พระโคช่วยเลือกนายกรัฐมนตรี การที่พรรคก้าวไกลมอบให้พรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล ถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือพลังประชารัฐจริงขอให้มองหน้าหมอชลน่าน ที่ประกาศบนเวทีถ้าเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐจะลาออกจากหัวหน้าพรรค เป็นห่วงและรักอยากให้เป็นหัวหน้าพรรค ถ้าใครจะไปจับมือก็ให้มองหน้านายแพทย์ชลน่านเอาไว้ ก้าวไกลอย่าถอยเรื่องจุดยืนมาตราหนึ่งหนึ่งสองเด็ดขาด ถ้าจะต้องถอนหรือถอยเป็นการชี้ให้เห็นว่าจะสูญเสียความเป็นพรรคก้าวไกล เชื่อมั่นว่าประชาชนจะอยู่เคียงข้างก้าวไกลจนได้เป็นรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ต้องคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยหลังพูดจบมวลชนต่างตะโกนเรียกพิธา พร้อมยืนยันหลักการประชาธิปไตยพรรคเสียงข้างมากต้องได้นายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาล เวลา สิบแปดนาฬิกา นายวรัญชัยโชคชนะอดีตผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและอดีตผู้สมัครสสระบุว่าจะออกมาต่อสู้กับประชาชนขอให้ดูการนัดหมายของกลุ่มต่างๆ จับตาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมประชาชนจะพากันไปติดตามการโหวตนายกรัฐมนตรีที่รัฐสภาจากนั้นนายสมยศกล่าวเสริมว่ามติของเครือข่ายภาคประชาชนขอเชิญชวนมวลชนใส่ชุดสีดำตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม นายทัศพงษ์แกดำนะครับปราศัยเป็นคนต่อไปกล่าวถึงการใส่ชุดดำเพื่อไว้อาลัยให้กับกลไกรัฐสภา แต่ประชาธิปไตยถูกพรากไปโดยสวนับจากนี้เราจะไม่มีความไม่มีคำว่าสิ้นหวังและพ่ายแพ้เราจะต้องรักษาหลักการประชาธิปไตยหลักการที่คนเท่ากันสวต้องเคารพและฟังเสียงประชาชนไม่ควรมีอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรี และพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยต้องไปเปลี่ยนขั้วร่วมกับเผด็จการเชื่อมั่นในแปดพรรคร่วมจะยืนหลักการประชาธิปไตยไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังนะครับ และในที่สุดมีการประกาศยุติการชุมนุมไปเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก่อนเวลาที่ได้ขออนุญาตไว้ว่าจะเลิกตอน ยี่สิบนาฬิกาครับพร้อมประกาศว่าจะนัดมวลชนและปรับขบวนการเคลื่อนไหวให้เหมาะสมสอดคล้องกันอีกครั้งในเร็วๆนี้ นี่เป็นช่วงแรกครับคุณรักครับเข้มข้นเหลือเกินอย่างที่ว่าเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดถึงการประชุมหารือการเจรจาจากฝ่ายต่างๆโดยพรรคเพื่อไทยได้เชิญพรรคต่างๆเข้าร่วมหารือนะครับในช่วงหน้าเราจะมาลงในรายละเอียดกันตอนนี้ไปเคารพธงชาติและฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางสถานีสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ